สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ผอ.อ้อนำเสนอการจับจีบผ้าหน้าเวที ลายตารางสามชั้น ปล่อยชายริ้วค่ะ เป็นการจัดตกแต่งเวทีในวันที่ 5 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เป็นงานรัฐพิธีของอำเภอศรีสงครามค่ะ การจับจีบผ้าลายนี้ค่อนข้างง่ายค่ะ ความกว้างของจีบผ้าก็ สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ สำหรับช่องไฟประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะตกแต่งผ้าหน้าเวทีจัดฉากข้างหลังนะคะ เราไม่ใช้เก้าอี้นะคะ ในงานนี้เราจะปูพรมนะคะ เพราะว่าเราจะนั่งถวายบังคมนะคะสำหรับโต๊ะบนเวทีสีขาวนี้นะคะ เราจะใช้แค่หนึ่งตารางแล้วก็ปล่อยชายริ้วเลยนะคะด้านหน้าเวทีก็จะจัดเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะสำหรับคลิปนี้ผอ.อ้อก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมการจับจีบและตกแต่งผ้าในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ